มาครับ ถ้ากำลังมองหา coin ในเกม FIFA สิบห้า เข้าไปดูกันได้ที่ FIFA สิบห้า Thailand ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ขอให้ได้ inform กันทุกคนนะครับ มาครับ มาเก็บแต้มกันบ้างครับ ไม่ได้เก็บแต้มแบบโคตรนานครับ แล้วมีแกเรตเบลด้วยครับ ยืมมาครับ ใช้ได้ สี่ นัดครับ ที่เหลือก็ให้ค่อนข้างจะเหมือนเดิมครับ นัดนี้ก็ให้พี่มุ้ยเป็นสำรองก่อนครับ เผื่ออาจจะเปลี่ยนลงมาครับ ถ้าเกิดเกมมันขาดแล้วครับ มาดูคู่ต่อสู้ครับ ทีมแรกที่ผมจะเจอครับ มีดิมาเรีย inform ด้วยครับ แล้วก็กองหลังทางซ้ายครับ มันเป็นการ์ดเงินก็จริงครับ แต่แม่งตัวละประมาณ หมื่น ได้ครับ ผมก็มีครับ เป็นตัวที่เก่งใช้ได้เลยครับ ที่เหลือก็ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ พูดไงดีครับ
At the moment,
เป็นตัวที่เร็ว
they're marooned in mid-table.
ครับ มีความเร็วครับ แล้วมาเริ่มกันเลยครับ
Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
เขาเลี้ยงขึ้นมาครับ พยายามทำเกมครับ
Well, this season they've been one of the steady eddies, haven't they, in this division?
เกมแรก นี่ไม่ค่อยไม่ ไม่มีปัญหาในการเล่นเท่าไหร่ครับ
They'll stay in the division.
ไม่ ไม่แหลกแล้ว ก็ไม่หลุดครับ
I think that would be the primary target.
มาดู จังหวะนี้ครับ
Theo Walcott.
วาลคอตครับ ส่งมาให้ลามิเลสครับ
Ramirez.
และเขามาเลยครับ ลามิเลส เอาแทงมายังได้ ดิมาเรีย ดิมาเรียหลบมาแล้วครับ แล้วยังไงดิมาเรียส่งมาเกือบไปครับ ดิมาเรีย Team of the Year ครับ
Benzema.
และสวนกลับเลยครับ แกเรตเบลครับ จริงๆก็เคยซื้อมาแล้วครับ แล้วก็ขายไปแล้วครับ
Patrick Van Aanholt.
แล้วก็เปิด ได้ด้วยครับ
The general in this team.
เปิด
Passed it, gets it back, passes it again, wants it back.
เปิด ได้แต่ไม่เอา ครับ แม่งเอ้ย ไม่เห็นครับ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปพูดถึงมันบ่อยแล้ว กันครับ
All the way through to the goalkeeper.
และจังหวะนี้เขาคว้างบอลมาครับ ลามิเลส เก็บได้ครับเอายังได้อยู่
Trying to get the ball off Karim Benzema.
ลามิเลสส่งมาครับ คายวอลเกอร์ เล่น กับวาลคอต
Here's Walcott.
แต่ละตัวนี่มีความเร็วทั้งนั้นครับ และตักมาลูกนี้ครับ อิงเหรอวะ อิง ใช่หรือเปล่าครับ แต่ก็ยังสกัดได้ครับ และจังหวะนี้ครับ
Modric.
โมดิตส่งมาให้โรนโดครับ
Cristiano Ronaldo.
ส่งมาถึงอินเนสตาครับ และ เล่นกันโดได้ติดเครื่องแล้วครับ
Get it back here.
โดเลี้ยงมาแล้วครับ และจังหวะนี้โดล็อกหนึ่งทีจังหวะนี้ยังอ้าว
Getting into an advanced position, Cristiano Ronaldo.
ไม่ ฟาวด้วยครับ
Got the tackle in.
เสียบอลไปเลยครับ
Ramirez.
และเขาทำเกมสวนขึ้นมาแล้วครับ สเตอร์ลิตตักมาจังหวะนี้ครับ อิงครับ ใช่อิงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันหลุดมันแล้วยิงเรียบร้อยครับ
Got to be! And they've scored!
แม่งไอ้โดนตักทีเดียวข้ามแนวรับ สี่ห้า ตัวครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ คาซิยาสก็เซฟไว้ไม่ได้ครับลูกนี้
And what a goal it was to take it first time and guide it in that fashion to the bottom left.
ดูครับตักข้ามแนวรับมาอ้าว มันมันกดเร็วไปครับก็คือเขาตักข้ามแนวรับมาสี่ตัวเลยครับ
That's magnificent.
และจังหวะ
And the score is one nil.
นี้ครับโดทำเกมขึ้นมาครับ เอาประตูคืนหน่อยครับ อ้าว เสียบอลอีกแล้วครับ ค่อนข้างจะเลี้ยงไม่ผ่านครับ เอาแล้วโดนตักมาข้ามมาอีกแล้วครับ
Oh, it's through.
จังหวะนี้ชิบหายแล้วครับ ไม่ล้ำหน้าด้วยครับ ยังตามมาสกัดได้ดีครับ และทำเกมสวนขึ้นไปครับ โมดิตส่งมาให้เบนเซม่าครับ
Benzema.
เบนเซม่าเล่นกับแกเรตเบลครับ ส่งคืนมาครับ
Karim Benzema.
เบนเซม่าได้บอลครับ เลี้ยงขึ้นมาครับ ส่งมาให้โรนโด จังหวะนี้โดคึงกลับมา และจังหวะนี้ส่งให้แกเรตเบลยิง เรียบร้อยเลยครับ
Got to be. There it is, the equaliser.
จังหวะนี้ทำเกมนี่ค่อนข้างจะไหลลื่นครับ สวยงามครับ และเป็นแกเรตเบลครับที่ยืมมา ครับสี่
The goal to fail.
นัดครับ ถามว่ายืมมาแบบไหนคือเหมือนกับ
Such a sight to see when somebody takes the ball first time like that because their mind is made up.
ว่าถ้าเกิด เลเวลถึงเท่าไหร่วะสามสิบหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละครับ
He's left that keeper helpless there.
มันจะเหมือนกับว่ามีตัวให้ยืมครับ มีทั้ง เลวานดอฟกี้อะไรพวกนี้ครับ
Let's see the replay now.
เวลสามสิบนี่รู้สึกจะให้ยืมแกเรตเบลครับ ก็เลยยืมมาครับ แต่จังหวะนี้ตัดบอลตัดบอลได้แล้วมีแหลกครับก็เลยลั่นเป็นการยิงไปเลยครับ และจังหวะนี้เอายังตัดบอลได้ครับอ้าวเขาไปไปแล้วครับเขาได้บอลเลยครับอิงครับ อิงเอ้าจังหวะนี้ยังพัวพันกันอยู่กลางสนามครับแล้วจังหวะนี้โทนี่โค้ดจังหวะนี้ยิงแล้วก็
Oh, he's had a crack here.
โทนี่โค้ดนี่ Team of the Year นี่เป็นตัวที่ยิงโคตรดีครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดผมมีพื้นที่เมื่อไหร่นี่ผมจัดยิงตลอดครับโทนี่โค้ดนี่ยิงโคตรดีเลยครับ
He just The ball back.
เอาแล้วจังหวะนี้โดยังได้บอลครับอ้าวเขาสกัดได้ครับคายวอลเกอร์ครับเลี้ยงขึ้นมาเลยครับคายวอลเกอร์จังหวะนี้ครับยังสกัดอ้าวบอลยังไปเข้าทางเขาอยู่ครับ
Want to try and
แล้วก็เข้าทางเขาอีกแล้วครับ
they've got the ball.
และจังหวะนี้ครับเขาส่งมาครับ ไปจนถึงอื้อหือโล่งเลยครับดิมาเรียแล้วยิงยิงโคตรแรงครับดิมาเรีย
Here's the
inform
fantastic goal.
และดูท่าดีใจครับ แล้วก็โดนนำไปอีกแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งครับ จังหวะนี้นี่แม่งยิงโคตรแรงเลยครับดิมาเรียครับ
For the second half.
จังหวะนี้ครับครึ่งหลังครับโดเลี้ยงขึ้นมาครับขึ้นมาครับแล้วจังหวะนี้โดยิงยังชันแลบครับ
Now the corner.
ได้ลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ครับ
Pressure. Another view here of
มาดูลูกเตะมุมของโทนี่โครสครับ สเต็ปเดิมครับเรียกโรนัลโด inform ไม่ใช่ inform ครับโรนัลโด Team of the Year ครับ แล้วจังหวะนี้โดหลุดมาแล้วครับจังหวะนี้โดยังไงครับรออ้าวโดนไปเลยครับแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยอ้าว มัน <laughs> มันไม่ได้จุดโทษได้ไงวะแล้วเขาสวนขึ้นมาเลยครับและเปเป้ปอปมุกครับอ้าวชนกันครับแล้วจังหวะนี้อ้าวเปเป้เจ็บไปแล้วครับยังตัดบอลได้อยู่ครับโกดินเล่นกับโมดิตครับโมดิตยังไงครับส่งมาจนถึงเบนเซม่าครับเบนเซม่าเปิดมาถึงโรนัลโดครับแล้วจังหวะนี้อ่ะอ้าว โดนเคลียร์ไปอีกแล้วครับ แล้วเขาตักมาอีกแล้วครับยังตัดบอลได้อยู่ครับอินเนสตาเล่นกับโรนัลโดครับโรนัลโดยังไงครับจังหวะนี้โดยิงเลยครับแล้วจังหวะนี้ เป็นตัวที่ ยิงดีครับเพราะว่ายิงตั้งเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดนะถ้าจำไม่ผิด ยิงดีหลายตัวครับ และจังหวะนี้ครับ เขายังสกัดได้ต้องบอกว่ายิงดีมันก็ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าเป็นเหมือนแบบเกมฟีฟ่าสิบห้านี่เวลายิงไกลนี่มันมีโอกาสเข้าก็ถ้าเกิดเป็นตัวยิงดีๆเนี่ยครับ เหมือนโทนี่โค้ดอะไรพวกนี้ครับจะเห็นว่าโอกาสเข้าแบบลูกใบไม้ร่วงแบบนี้ครับค่อนข้างมีโอกาสทำได้ดีครับทำได้เยอะครับ
Too early.
และจังหวะนี้ก็เป็นลูกล้ำหน้าไปครับของโรนัลโดครับ จังหวะนี้เขามาอีกแล้วครับอีอีเลียหรือเปล่าวะและตักใหม่แล้วครับหลุดอีกแล้วอ้าวเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนครับเกือบไปครับ เรียกได้ว่าเกมนี้ก็โอกาสทำเกมครับทำเกมเข้าไปทำประตูนี่มีเยอะครับ แล้วก็อาศัยโอกาสจังหวะยิงไกลแบบนี้ก็ค่อนข้างหลายครั้งครับแต่ว่าก็ไม่ผ่านมือโกสักทีครับโกเขานี่ค่อนข้างจะเหนียวครับ เอาแล้วจังหวะนี้โดนหลอกไปครับ เขามาอีกแล้วครับเอ้ากลับทางเก่าแล้วส่งมาครับจังหวะนี้สเตอร์ลิตตักมาครับ แล้วเป็นเปเป้ครับเคลียร์ได้ครับแล้วเบนเซม่าจังหวะนี้ครับเบนเซม่าเปิดมาให้แกเรตเบลครับเล่นกับโรนัลโดครับโรนัลโดยังไงครับหลอกมาหลอกมาเป็นลูกได้เปรียบแล้วส่งมาจริงๆมันน่าจะเป็นให้ฟาวย้อนหลังครับแต่เมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นเห็นแล้วครับว่ามันล้ำหน้าครับแทนที่กรรมการครับแทนที่อาจารย์จะให้ฟาวครับ กลับให้เป็นลูกได้เปรียบแล้วก็ไม่ได้เปรียบจริงๆครับ จังหวะนี้คาซิยัสขว้างบอลมาครับเบนเซม่าครับเบนเซม่ายังไงครับเลี้ยงขึ้นมาแล้วส่งให้โรนลโดครับโรนลโดมีแหลกนิดนึงครับแล้วก็ ไม่ถึงครับอ้าวแล้วจังหวะนี้ส่งพลาดมาครับเบนเซม่าได้บอลครับเบนเซม่าส่งมาให้แกเรตเบลแล้วก็ มุมมันแคบไปหน่อยครับแต่ยังยิงได้ดีครับ แล้วก็เขาก็เซฟได้ดีเหมือนกันครับทีโมกุกตัวครับแม่งเซฟไปแล้วหกครั้งครับกุกตัว จังหวะนี้ครับ โรนลโดอ่ะโรนลโดได้แล้วครับวิ่งมารับบอลครับ และส่งมาจังหวะนี้ครับโรนลโดหลอกเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้โดหลอกอีกทีนึงครับและจังหวะนี้ยังไงครับเอ้าพัวพันไปหมดครับไม่ได้ยิงเอ้าแล้วยังมีโอกาสเก็บตกลูกนี้ครับ ไม่เข้ากรอบครับ
Direction there.
และจังหวะนี้ครับเขาทำเกมสวนขึ้นมาอีกแล้วครับจะหมดจะหมดเวลาอยู่แล้วครับเอาเขายังได้อยู่ครับและแทงมาจังหวะนี้ครับชิปหายเลยครับดีมาเรียส่งมาส่งได้สวยครับสเตอร์ลิดจังหวะนี้ยังไงครับยังสกัดได้ดีครับเป็นเปเป้หรือโกดินเนี่ยแหละครับ และจังหวะนี้ครับนาทีแปดสิบเจ็ดแล้วครับแกเรตเบลครับแกเรตเบลส่งมาอ้าวแล้วเบนเซม่าหลุดแล้วครับจังหวะนี้เบนเซม่ายังไงครับเบียดไว้ก่อนครับเบนเซม่าเบนเซม่าเอ้ามีแหลกนิดนึงครับเสียจังหวะไปเลยครับ แล้วจังหวะนี้เขาสวนกลับอีกแล้วครับ ยังไงครับส่งมาครับโทนี่โค้ดครับเล่นกับ เอาไม่ใช่ <laughs> ดูผิดฝั่งแล้วจังหวะนี้เอายังตัดบอลได้ครับอาราบ้าครับอาราบ้ายังไงครับส่งมาให้โรนัลโดครับโรนัลโดจะหมดเวลาอยู่แล้วครับทดเจ็บแล้วครับเสียบอลไปเลยครับ เอาแล้วจังหวะนี้สเปซสปาครับเขายังเคลียร์ขึ้นมาได้ครับ จะหมดเวลาแล้วครับทดมาไม่รู้กี่นาทีเอาเอาบ้าได้บอลครับเอาบ้ายังไงครับส่งมาให้โรนัลโดโรนัลโดล็อกเข้ามาครับยังได้อยู่ครับโรนัลโดส่งครับและแกเรตเบลยิงเรียบร้อยครับเห็นแกเรตเบลว่างอยู่ก็ส่งมาครับ
Late goal,
แล้วเป็นแก เรตเบลทำสองประตูครับเรียกได้ว่า
and they're back in the game. The late equaliser for Bale.
เกมนี้ก็รอดตัวไปครับ จากลูกยิงของแกเรตเบลทั้งสองลูกครับ เห็นมันยิงอย่างนี้แล้วก็เสียดาย เห็นมันยิงอย่างนี้แล้วก็เสียดายครับ ดูยิงลูกนี้ครับ ถึงจะโล่งๆแต่ก็ต้องถือว่ายิงได้ดีครับแกเรตเบลครับ แล้วก็ เป็นสองประตูต่อสองครับจบเกมไปครับรอดตัวครับได้มาหนึ่งคะแนนครับก็ยังดีครับที่ไม่แพ้ครับ
Goalkeeper's much busier than the other, but the game's ended level.
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสถิติต่างๆของนัดนี้จะมีอะไรเป็นอะไรยังไงบ้างครับ เขาได้จากอิงกับดิมาเรียครับอิงหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจครับแต่น่าจะใช่ครับ เหนื่อยเลยครับเกมนี้นึกว่าจะเอาตัวไม่รอดครับ แล้วก็โรนัลโดเป็น Man of the Match ครับ ของเขาก็เป็นทีมงกุ๊กตัวครับ สองประตูต่อสองครับ เขาได้ยิงสองครั้งเข้ากรอบสองครั้งครับ ได้สองประตูครับ เกมแบบนี้เวลาเล่นฟีฟ่าออนไลน์สามนี่เจออย่างบ่อยครับ ยิงแทบตายแม่งยิงไม่เข้าครับ โดนเขาสวนมานี่เข้าตลอดครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเขาดวงดีหรือว่าผมดวงไม่ดีครับ และทีมนี้ก็ซุปตาจากพรีเมียร์ลีกครับ ก็เลมี่กับสเตอร์ลิตครับ ก็ค่อนข้างจะเก่งพอสมควรครับ มาในระบบ สามห้าสอง ครับ ผมบอกเลยว่าแผน สามห้าสอง มันจะแพ้พวกแผนที่ที่มีปีกครับ อย่าง สี่สามสาม ครับ แต่แผนผมมันไม่เชิงว่ามีปีกครับ มันเป็นเหมือนกองหน้าสามตัวครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ และเกมนี้ครับ ไม่ต้องไปเช็คนงเช็คเน็ตครับ แม่งหน่วงหน่วงแบบหน่วงอะไรไม่รู้ครับ คือมันเป็นแบบ มันไม่เอาแล้วจังหวะนี้มาดูครับ เรียบร้อยไปเลยครับ สิบสาม นาทีแรกครับ รออีกเลมมี่ครับ จะบอกว่ามันไม่เชิงว่าแหลกครับ แต่มันเป็นอาการแบบหน่วงหน่วงครับ
And what an effort that is.
จะออก <laughs> จะออกไม่เล่นก็ไม่ได้ครับ
Corner.
และจังหวะนี้เขาก็ยิงเข้าไปครับ มันก็พอดูรู้เรื่องครับหน่วงหน่วงแบบนี้ครับ แต่ตอนเล่นนี่แบบว่า อื้อหือ
No need to stop the play there because
แม่งเอ้ย
they've got the ball and they can
โคตรแบบอย่างนี้นี่ใครที่เล่นเกมฟุตบอลก็น่าจะรู้รู้กันดีครับว่าแม่งน่าหงุดหงิดขนาดไหน
use the advantage.
เอาแล้วจังหวะนี้มาตาหลุดมาอีกแล้วครับ จังหวะนี้คาซิยัสยังเซฟไว้ได้ครับ และจังหวะนี้โมดิชครับทำเกมขึ้นไปครับ แล้วหลบมาได้ดีดูความหน่วงครับ และจังหวะนี้โมดิชส่งมาครับ แล้วดูอื้อหือ แม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ต้องฝืนทนเล่นครับ และจังหวะนี้เขามาอีกแล้วครับ ดาวิดซิลบาครับ ส่งมาครับ เป็นสเตอร์ลิตครับ สเตอร์ลิตยังไงครับ และจังหวะนี้ส่งมาให้มาต้าได้ดีครับ มาต้าหลุดมาแล้วครับ จังหวะนี้มาต้าเข้ามาแล้วเตะเรียบ
Struck.
เตะคว่ำไปเลยครับกลายเป็น
Oh, the referee's given the penalty.
จุดโทษไปเลยครับ ฟีฟ่าสิบห้านี่แม่งบางจังหวะนี่มันให้จุดโทษง่ายไปครับ ในกรอบเขตโทษนี่โดนแค่แซะนิดหน่อยก็ล้มเป็นจุดโทษไป เลยครับ
Genuine attempt to go for the ball.
มาดูลูกนี้ครับ
I think he's a little unlucky, slightly mistimed, and his man's made the most of it.
โกดินครับ สกัดครับ แต่ ว่าเข้าไม่ถึงบอลครับ มาต้านี่ลอยเลยครับ มาดูครับว่าคาซิยะจะเซฟได้หรือเปล่าครับ และจังหวะนี้ครับพุ่งไป ผิดทางครับ
He's done the job. He's the specialist.
สองประตูต่อศูนย์ครับ ยังไม่หมดครึ่งแรกเลยครับ และแหลกแบบนี้ด้วยครับ เกมนี้ค่อนข้างจะชิบหายแล้วครับ
If the keeper stood his ground, he might.
แล้วมาดูลูกนี้ครับ อ้าวไม่เขาเขากดเร็วไปครับ มาทำเกมลุกกันต่อครับในครึ่งหลังครับ และจังหวะนี้เบนเซม่าครับ ส่ง มาไม่ถึงครับ
Able to make a good intercept.
อ้าวแต่ยังได้อยู่ครับ โรนัลโดจังหวะนี้โดพลิกเข้ามาครับ และจังหวะนี้โดยังไงครับ โดจิ้มมาให้แกเรตเบลแล้วส่งมาให้กลับมาให้โดครับ
To Cristiano Ronaldo.
แล้วจังหวะนี้โดลีลาและ ยิงเข้าไปครับ
Here's the chance.
ทำได้ดีครับ
Oh, it's Ronaldo!
แม่งเอ้ยเวลาแหลกๆนี่แบบ เราคิดว่าเราจะทำแบบนี้ครับ แต่พอแม่งแหลก แล้วเราก็เสียจังหวะไปครับ มันก็ทำไม่ได้อย่างที่คิดครับ ผมนี่โคตรเซ็งเลยครับ กว่าจะมีโอกาสยิงแต่ละลูก ครับ
Well, the captain has done a great job here.
และจังหวะ นี้ครับ
Real contribution from him.
โรนัลโดครับ ทักษะนี้ ร้ายกาจและยิงไซ
Yeah, when they needed somebody to pop up,
ก้อยลูกนี้ครับ
it's the man with the armband that did the business.
ทำได้ดีทีเดียวครับ ไซก้อยลูกนี้บอลไม่ได้ห่างตัวมากครับ แต่ว่า มัน
Another angle on it here.
ค่อนข้างระยะใกล้ครับ ปีเตอร์เช็คก็ช่วยชีวิตเขาไว้ไม่ได้ครับ ไล่มัน แล้วครับหนึ่ง
Scoreline is two one.
ประตูต่อสองแล้วครับ
Here's Fabregas.
จังหวะนี้ฟาเบกัสเล่นกับมาติดครับ มาตาเอาแล้วตัดบอลได้ครับ
Mata.
เบนเซม่าส่งมาครับ แกเรตเบลอีกแล้วครับ แกเรตเบลส่งมาให้โรนลโดครับ
Gareth Bale.
แล้ววิ่ง
Through to the goalkeeper.
อืดไปไหนวะ แล้วจังหวะนี้ขว้างบอลมาครับ วิลเลียนครับ วิลเลียนยังไงครับ วิลเลียนของเขาทำเกมขึ้นมาครับ วิลเลียนล็อกมาแล้วครับ เอ้ยเลี้ยงมาแล้วครับ อ้าวแล้วส่งมาเลมี่ ยังสกัดไม่อยู่ครับ และจังหวะนี้เลมี่ อ้าวส่งพลาดมาครับ อ้าวเขายังได้อยู่ครับ ชิบหายเลยครับ ดาบิดซิลบาแทงมา
Silva.
อ้าวยังติดอยู่ครับ ทำเกมสวนกลับแล้วครับ
Gareth Bale.
แกเรตเบลครับ เล่นกับเบนเซม่า เบนเซม่าหลบมาได้ดีครับ เบนเซม่าหลบทีเดียวนี้หลุดแบบนี้เลยครับ และ จังหวะนี้เบน เซม่าส่งมาโรนลโดยังไงครับ
Attacking well here.
โดได้บอลเลยครับ
Cristiano Ronaldo, chance for it.
และจังหวะนี้ เปิดมาครับ เบนเซม่าเข้าฮอตง่ายๆ
And that is
ครับ
the goal that puts them level.
ลูกนี้ก็เป็นการประสานงานกันครับ ระหว่างเบนเซม่ากับโรนัลโดครับ เรียกได้ว่าทำได้ดีตั้งแต่เบนเซม่าพลิกบอลหลบมาเลยครับ
The equaliser for Benzema.
แล้วฝากมา ที่โรนัลโดครับ
Well, I've missed a few of these in my time.
แล้ววิ่งเข้าไปตำแหน่งที่
It isn't as easy as it looks.
ดีครับ
But he made it look easy then, I've got to say.
tap in เข้าไปลูก นี้ครับง่ายๆครับ ตีเสมอได้แล้วครับ สอง ประตูต่อสองแล้วครับ
Different angle on it here.
เรียกได้ว่ามีความหวังแล้วครับ ค่อนข้างจะต้องตั้งใจเป็นพิเศษครับ เพราะเกมแหลกๆแบบนี้ครับ อ่าแล้วจังหวะนี้ดันนี่เอาเวสตัดบอลได้ครับ เอาเวสยังไงครับ จังหวะนี้เอาเวสครับ อ่าจังหวะนี้เอาเวสแทงมาครับ และแกเรตเบลได้บอลเลยครับ แกเรตเบลนี่มาเลยครับ ล็อกมาหนึ่งที แกเรตเบลยังไงครับ เข้า ทางเข้าทางแบบนี้ปั่นแล้วก็
Good runs through the middle to support him here.
จังหวะนี้ ปีเตอร์ เช็คยังปัดออกไปได้ครับ
No doubt that's a corner.
เกือบไปแล้วครับ ลูกนี้ก็ยิงแบบยิงไม่ค่อยมุมเท่าไหร่ครับ มาดูจังหวะเตะมุมจังหวะนี้ครับ เรียกโรนลโดของเราครับ ไปรับบอลครับ จังหวะนี้ก็เตะมาครับ เล่นสั้นมาครับ โดได้บอล อ้าวชิบหายเตะ อ้าวจังหวะนี้ยังส่งพลาดอยู่ครับ และไม่คิดว่าเขาจะพลาดมาครับ เลยยิงเร็วครับ
Throw it.
ยิงนี่ยิงตรงเป็นไม้บรรทัดเลยครับ ออกข้างไปเลยครับ แต่จังหวะนี้โทนี่โค้ดนี่ครับ มีพื้นที่แล้วแล้วยิงจังหวะนี้ ชนสามเหลี่ยมครับ และซ้ำไม่ได้ครับ จังหวะนี้เขาเคลียร์ไปครับ บอกเลยครับโทนี่โค้ดนี้ปล่อยให้มีพื้นที่มีเวลาไม่ได้จริงๆครับ แต่จังหวะนี้อินเนสตาตัดบอลได้ครับเล่นกับโรนลโดเอายังโดนสกัดไปครับเอาแล้วส่งมาพลาดครับ
Here's Cristiano Ronaldo.
จังหวะนี้เขาเอาชิบหายแล้วจังหวะนี้ยิง
Defender. The lead.
เขาส่งบอลมาพลาดครับ ส่งเอ่อทำให้โมดิตนี่มีโอกาสยิงเลยครับ แต่ยิงไม่ดีครับลูกนี้ครับ อดขึ้นนำไปเลยครับ จังหวะนี้ครับสไตล์ของซีดครับ <laughs> สไตล์ซีดเอาโดมารับบอลครับโดได้บอลเลยครับโดยังไงครับโดล็อกกลับมาทางเก่าแล้วโดหลุดเข้ามาแล้วครับโดเอายังได้อยู่ครับเหมือนจะมั่วครับแล้วจังหวะนี้เบนเซม่าส่งมาเอาจะเรียบร้อยครับลู ก้าโมดิช
Well, they have taken the lead.
ยิงเข้าไปครับทำให้นำเลยครับสามประตูต่อสองครับเป็นเกมที่ค่อน ข้างจะปวดหัวชิบหายครับ
A goal from Modric, and no wonder he's going mad because he wouldn't have scored too many better.
และ จังหวะนี้ครับเบนเซ ม่าเห็นแล้วครับ โมดิชว่างๆส่งมาครับ
First time,
ค่อนข้างจะรู้ ใจกันครับเพราะว่ามาจากสโมสรเดียวกันครับ
really good strike.
และแปรลูกนี้ครับเสยเพดานตะข่ายเข้าไปครับ เรียบร้อยครับยิงได้เหี้ยมเกียมทีเดียวครับ ขึ้นนำเลยครับกว่าจะได้แต่ละประตูนี้ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสจริงๆครับ
They've got the lead.
และจังหวะนี้ฟาเบกัสเปิดไซด์ก้อยมาลูกนี้ครับมาถึงมาต้าครับมาต้ายังไงครับยังตัดบอลได้อยู่ครับ โทนี่โค้ดครับอินเนสตาได้บอลเลยครับอินเนสตาบังไว้ครับจังหวะนี้อินเนสตาชิปมาครับ ไม่ได้กินครับแล้วจังหวะนี้สเตอร์ลิดยังไงครับสเตอร์ลิด เปิดมาครับดูมันเปิด killer pass ทะลุสี่ตัวแล้วเลมี่ยิง
Here's the chance. A late equaliser from Remy,
มันง่ายจริงๆครับ
and no wonder his teammates are
ดูครับหลุด มาแล้วยิง
loving that one. He is, because the first time shot was out of the top corner.
เหนื่อย เหนื่อยครับ โดนแบบนี้ครับสามต่อสามแล้วครับนาทีแปดสิบสามครับ จังหวะนี้โทนี่โค้ดครับส่งมาครับเป็นอินเนสตาครับส่งมาเอาไม่ถึงครับ จังหวะนี้ปีเตอร์เช็คส่งมาครับฟาเบกัสได้บอลแล้วครับอ้าวแล้วตอกมาแบบนี้ครับโทนี่โค้ดครับ โทนี่โค้ดส่งมาอินเนสตายังไงครับอินเนสตาจังหวะนี้อินเนสตาล็อกเข้ามาแล้วครับและจังหวะนี้อินเนสตาล็อกอีกทีครับยังไงครับและส่งให้โรนโดและยิงเรียบร้อยครับสี่ประตูต่อสามครับ <coughs> จังหวะนี้ก็เกือบครับมันเหมือนกับว่า มันไม่ไหลลื่นครับอาจจะเป็นเพราะว่าแหลกด้วยครับ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งครับ แล้วจังหวะนี้โดก็ยิงเข้าไปครับจากการทำเกมของอินเนสตาครับเหมือนจะมั่วแล้วครับเหมือนจะเหมือนกับว่าจะไม่ได้ประตูเลยครับจังหวะนี้ครับ กองหลังนี่เซ็งเลยครับ
A goal from Cristiano Ronaldo.
แล้วดูครับ
The way he's hit this one,
ยังส่งมาได้ดีครับและโดได้มีโอกาสสับไกลหน้ากรอบแบบนี้ครับ
flew off his boot to beat the keeper.
ไม่พลาดแน่นอนครับยิงเข้าไป สี่ประตูต่อสามแล้วครับ อ่าแล้วจังหวะนี้จะหมดเวลาอยู่แล้วครับตอกประตูตอกฝาตะปูตอกฝาโลงได้ไหมครับโรโดจังหวะนี้โดเอ้าโดนเบียดไปครับเอ้าแล้วส่งมาแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับลูก้าโมดิชครับปิดประตูตอกฝาตะปูได้เรียบร้อยครับ แล้วจังหวะนี้โมดิชแล้วโด โดมาเต้นด้วยครับซักผ้าโชว์ไปครับ
A goal from Modric.
อาจจะมีแหลกนิดหน่อยครับแต่ก็แหลกแบบน่าจะพอกันพอดู
You just feel sorry for the keeper, really. The way he's hit that with his flight, he's got no chance of getting a hand on it.
กันรู้เรื่อง ครับยังไงก็ต้อง ขอโทษไว้ด้วยครับ เพราะว่าไม่รู้จะไปแก้ที่ไหนครับรอแล้วกันครับรอได้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ครับพูดไว้แม่งตั้งนานครับยังไม่ได้สักทีครับ
Here's the goal again.
อีกไม่นานครับใกล้แล้วครับ และจังหวะนี้ก็จบเกมไปครับด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสามครับตอนแรกโดนนำ สองศูนย์ คิดว่าเกมนี้จะชิบหายเลยครับเพราะว่าแม่งแหลกด้วยครับ แต่ก็ยังโชคดีครับ ที่มาแซงนำในช่วงครึ่งหลังได้ครับ
Because there are times this year I feared the worst.
แล้ว ก็ประตูก็มาจากโดครับ เบนเซม่าโดสองเม็ด เอ่อ โมดิชสองเม็ดครับ
For a mid-table finish,
แล้วก็
or could they push forward
โอเคครับ สำหรับการ
and finish in the top half of the table?
เก็บ แต้มครั้งนี้ครับ ก็
I leave you with the formation.
อาจจะ มีเกมสักเกมสองเกมครับเพราะช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยว่างเล่นอะไรมากมายครับ
Until next time, I'm Jeff.
ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวไว้เก็บแต้มครั้งหน้าครับ หรือจะเป็นเกมไหนอะไรยังไงครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราเจอกันอีกทีครับ แล้วแล้วโอกาสยิงเขาแม่งสามครั้งได้สามประตู <laughs> แม่งโคตรเซ็งครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ